สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอนะครับ รถ ที่เรามีอยู่ในสต็อกตอนนี้นะครับ Toyota Vigo นะครับ เป็นตู้เย็น ตัวนี้ครับ Toyota Vigo โฉมแชมป์นะครับ เครื่อง 2005 ปี 12 นะครับ ภายในตู้สวยๆนะครับ เป็น2ใบพัด เป็นตู้ติดลบนะครับ ตัวนี้ติดลบ 20 องศาครับ เดี๋ยวดูภายในนะครับ นี่ ภายใน สะอาดสะอาดนะครับ สวยๆ สีขาวนะครับ ตัวรถเป็นสีขาว เครื่องครับ ตัวเครื่อง เครื่องยังดีอยู่นะครับ แต่หม้อแบตไม่มีนะครับหม้อแบตผมถอดออก เดี๋ยวผมต้องซื้อหม้อแบตใหม่มาใส่ให้นะครับ นี่ครับ ไฟหน้าใสๆไฟหน้าใสๆนะครับ ย้อนแสง นี่ครับดูภายใน ภายในสวยๆนะครับ ประตูปิดแบบสนิทนะครับ เป็นตู้3บานนะครับ ข้างหลัง2แล้วก็ด้านข้าง1แล้วก็มีนี่นะครับ6ล้อ NQR นี่ครับ6ล้อ NQR เครื่อง120แรงนะครับ120แรง ยาว5 เมตร 50นะครับ คัสซีสวยๆเลยครับ คัสซีสวยๆครับ นี่ครับ คัสซีสวยตลอดเส้นนะครับ พื้นหลังกระบะก็สวยๆนะครับ เป็นกระบะไม้ เป็นกระบะไม้สวยๆเลยครับ ด้านหลัง พื้นไม้ครับ คอกสูงนะครับ เป็นคอกสูง ใช้งานได้คุ้มๆเลยครับ ใส่ได้เยอะ นี่ครับ คัสซีสวย สีเดิมนะครับ สีเดิมทั้งคัน NQR ยังไม่เอาลำโพงลง แผงข้างครับสวยๆแต่เบาะนี่ยังไม่ได้ทำนะครับ รอลูกค้า มาดู แล้วถ้าลูกค้าติเบาะเรื่องเบาะเรื่องอะไรแล้วก็หุ้มแป๊บเดียวนะครับ เพราะร้านเบาะอยู่ใกล้ๆ ร้านประจำของเรา ตัวนี้ก็เลขไมล์ 300,000 โลนะครับ รถสวยๆ สภาพเดิมๆนะครับ ใครที่หารถ ยาวๆนะครับ ยาว5 เมตร 50อันนี้ระบบมีระบบแอร์มี power มีครบทุกอย่างนะครับ สภาพครับ ดูรวมๆนะครับวันนี้ วีโก้ตู้เย็นวีโก้ตู้เย็น คันนี้นะครับ เปิดไว้ 17.8 นะครับ วีโก้ เครื่อง 2005 ปี 12 ตู้เย็นลบ 20 องศา เปิดไว้ 17.8 ครับ ส่วนคันนี้ NQR หัวการ์ตูน เครื่อง 120 แรง ยาว5 เมตร 50 เปิดไว้ 348 ครับ 348,000 ครับ ถ้าชอบก็มาดูมาต่อรองกันได้นะครับ แล้วก็คันนี้ครับไซโนทัก หัวลากนะครับ อันนี้เป็นหัวลาก เครื่อง 380 แรงความเร็วนะครับ อันนี้เป็นรถยกล้อนะครับ เป็นเพลาเดียว คัสซีสวยๆเลยนะครับ คัสซีสวยๆครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับอันนี้ ช่วงล่างเช็คมาใหม่นะครับ อันนี้หัวดุมเป็นเพลาซิงเกิลแล้วนะครับ ไม่ใช่เป็นดุม hub นะครับ เป็นเพลารุ่นใหม่แล้ว ถังน้ำมันครับน่าจะได้ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าได้ถึง400ลิตรหรือเปล่า นี่ครับ คัสซีสวยๆนะครับ ระบบเต็มครับคันนี้ รถใช้งานน้อย ถ้าขายไม่ได้ผมจะเอาไปวิ่งผลไม้แล้วนะครับ สวยๆนะครับ ไม่กินยางเลยนะครับ ยางไม่กินเลย ช่วงล่างดีมาก นี่เครื่องครับ กรอง แอร์เย็น ภายในสมบูรณ์นะครับ มีครบทุกชิ้น
เซ็งเลย
มีแตกอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ สีก็สวยๆนะครับ สีปกติ
เลยเขาเก็บของให้เลย
สีเงาๆเลยครับ
กลับเลย ไอ้บ่งบอก รายได้ไม่ค่อยดีนะ
นี่ครับ มาแบต
หาดอกไม้ดีกว่าเว้ย
กรองอากาศนะครับ กระจก มีฟิล์มมีอะไรครบทุกอย่าง นี่ตัวยกเพลานะครับ อยู่ในนี้ สวิตช์อยู่บนหัวเก๋ง เป็นไฟฟ้านะครับ สีสวยๆครับ สีเงา นี่ครับระบบเครื่อง อันนี้กรองน้ำมันนะครับ คัสซีสวยๆครับ เครื่องสวยๆ แหนบ4แผ่น ช่วงล่างมือเช็คมาใหม่นะครับ นี่ครับภายใน ปึ๊บเดี๋ยวขึ้นข้างบนให้ดูนะครับ มีครบทุกอย่างนะครับ มีครบหมดนะครับภายใน ตรงนี้เขาตัดให้มันเป็นหลุมนะครับปกติไซโนตรงนี้มันจะนูนขึ้นมา แต่เขาตัดให้มันเป็นหลุมแล้วก็ไปเย็บตัวนี้มาหุ้ม ระบบใช้งานได้หมดนะครับ ระบบใช้งานได้หมดทั้งคันนะครับ เดี๋ยวไฟหน้าเราจะเปลี่ยนให้ใหม่คู่หนึ่งนะครับ ซ้ายขวา โลโก้นะครับของ Howo เราก็จะเปลี่ยนใหม่ ตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ไซโนทัคเราก็เปลี่ยน แต่ไอ้380นี่ไม่รู้มีหรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็จะเปลี่ยนให้นะครับ ใบปัดน้ำฝนซ้ายขวาเปลี่ยนใหม่นะครับ โช้คหัวเก๋งก็เปลี่ยนนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ แต่โช้คตัวนี้เราเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เพิ่งเปลี่ยนไป เพิ่งเปลี่ยนไปได้ เปลี่ยนเมื่อวานนี้มั้งประมาณเมื่อวานนี้ เราก็เริ่มทยอยเช็คนะ แต่เราก็ลงขายไปแล้วนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ใครหาอยู่ มาดูได้ครับ คันนี้เราตั้งไว้ 448 นะครับ 448 หัวลากนี่ตั้งไว้ 448 ครับ ดูนะครับ ดูหมวกข้างบน ไม่แน่ใจมองเห็นว่าหมวกข้างบนก็สวยนะครับ ภาษียังไม่ขาดนะครับ คันนี้คันหนึ่งครับ คันนี้ NP นะครับ คันนี้เก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับ NPR สวยๆครับ สีเพิ่งเก็บเสร็จ คันนี้เป็น NPR นะครับ 115 แรงหัวปี๊บ ราคาไม่แรงครับ สวยๆเหมือนกันครับ คันนี้ก็สวย รถมือเดียวนะครับ NP คันนี้เป็นรถมือเดียว แล้วก็เก็บสีให้ใหม่ สติกเกอร์ใหม่ สวยๆครับ คันนี้ NP ก็สวยครับ ใครหาอยู่ก็มาดูได้นะครับ เรามีไม่เยอะหรอกครับ เพราะเราไม่มีที่จอด <laughs> ตอนนี้มีอยู่ 4 คันนะครับ ดูพื้นหลังนะครับ พื้นหลังก็สวยๆรถคันนี้รถมือเดียวป้ายแดง นี่ครับ ถังดักท่อไอเสีย รถเขาวิ่งอยู่ในกรุงเทพ เห็นไหมครับ ดักควันดำ เดี๋ยวเราจะพาไปดูมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งนะครับ มอเตอร์ไซค์ของเราเอง คันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ของเราเองนะครับ ไม่รู้จะมองเห็นเปล่า เดี๋ยวเปิด ผมเปิดผ้าหน่อยดิ เราไม่ค่อยได้ขี่นะครับ เราซื้อมาเราก็มาคลุมผ้าไว้อย่างเงี้ยครับ โอ้โห นี่ครับ BenaliTRK502X นะครับ มีปี๊บ3ใบนะครับ ปี๊บด้านข้าง ซ้ายขวาแล้วก็ข้างบน ตัวนี้ก็เป็นรถของผมเองนะครับ ผมใช้จอดจนแบบ ไม่รู้จะสตาร์ทติดหรือเปล่าไม่ได้สตาร์ทนานแล้ว มีตัววัดโวลต์นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวกำคาร์ดก่อน นี่นะครับ
พี่แบม
มีไฟนะครับ ครับ จบแค่นี้นะครับ